รายการมวยตู้ช่อง 7 HD วันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคม 2563 เป็นรายการมวยตู้รายการเดียวในรอบสัปดาห์นะครับถ่ายทอดสดเวลาเดิมบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไป ซึ่งวันนี้2คู่แรกนั้นเป็นการชกในมวยรอบปูนเสือนัดตัดเชือกนะครับ มวยทุกคู่วันนี้ครับอยู่ตรงตามรายการทั้ง คู่มวยแล้วก็พิกัดน้ำหนักนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย เรามาดูเรื่องของราคาเรท ของแต่ละคู่นะครับพร้อมกับมวยเด็ดของทีมงานมวยตู้ที่จะบอกไว้ก่อน คู่แรกเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงกับฉลามเสือนายกเอท่าสลา เรทเปิดเพชรอ่าวไทย 5-4 ครับ คู่ที่2ปราบพิภพเอราวัณกับฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ ปราบพิภพ เป็นต่อนะครับ19ส่วนคู่ที่3ครับรองคู่เอก กำชัยพอหลักบุญ กับกาก้าแปะมีนบุรีคู่นี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างแพง กำชัยต่อ 7-4 ครับ และคู่เอกนะครับ เป็นมหามงคลววังพรมกับก้องเกียรติทอพราง 49 เรทเปิดใครต่อรองนะครับหรือว่าราคาเล่นหน้าตู้เสมอไหนเสมอกัน มวยเด็ดของทีมงานมวยตู้วันนี้เราชี้ที่คู่เอกนี่แหละครับ เราให้มหามงคลววังพรมนะครับเป็นมวยเด็ด เหตุผลเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันในช่วงของการวิจารณ์มวยโดยทัศนะของทีมงานมวยตู้ตั้งแต่คู่แรกถึงคู่สุดท้ายนะครับ เริ่มที่คู่หนึ่งในรายการครับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง ชกในมวยรอบปูนเสือนัดตัดเชือก พิกัด121 ปอนด์นะครับเจอกับฉลามเสือนายกเอทัศลา ทางเพชรอ่าวไทยนะครับมาชั่งแรกนะครับขึ้นชั่งเหยียบตาชั่งครั้งแรก 121.4 นะครับเกินอยู่ 4 ขีด จากนั้นไปวิ่งทำน้ำหนักนะครับกลับมาชั่งหน 2 ได้ 121.1 ครับ ก็เหลืออีก 1 ขีดก็ลดไม่ยากนะครับไปวิ่งแป๊บเดียวกลับมาชั่งได้เลย ส่วนฉลามเสือนะครับ หรือว่าชื่อเดิมคือฉลามขาวอบต.สาโรจน์ ชั่งแรก 122.2 ครับ เกินอยู่ 1 ปอนด์ 2 ขีดแต่พอชั่ง 2นะครับลดลงมาเป็นปอนด์เลยครับลงมาเหลือ 121.3 แล้วก็ไปวิ่งอีกพักหนึ่งกลับมาชั่งได้พิกัดนะครับ รูปร่างดีทั้งคู่ครับประเภทสูงยาวด้วยกัน แต่เพชรอ่าวไทยสูงกว่านะครับ เพชรอ่าวไทยนั้น 177 เซนติเมตรส่วน ทางฉลามเสือ 175 นะครับสูงกว่ากัน 2 เซนก็พอเห็นนะครับ แต่ที่ทาง เพชรอ่าวไทยนั้นได้เปรียบจริงๆก็น่าจะเรื่องของชื่อชั้นเดิมๆนะครับชื่อชั้นการผ่านมวยเดิมๆก่อนที่จะมาเข้ารอบ ในมวยปูนเสือนะครับ เพชรอ่าวไทยนี่ต่อยอยู่ประจำในสายโปรโมเตอร์ชุนที่เวทีเมืองกรุงอยู่แล้วนะครับ เกรดมวยนั้น เหนือกว่า คู่ต่อสู้ในรอบทั่วๆไปนะครับที่ใกล้เคียงกันมีอยู่3คนนะครับก่อนที่จะเข้ารอบนี้ต่างฝ่ายต่างเป็นตัวเก่งทั้ง3คนนะครับ ก็คือ เพชรอ่าวไทย ดาบดำปตท.ทองทวีนะครับแล้วก็ปราบพิภพเอราวัณเนี่ยครับมี ที่เหนือเขาก็มีอยู่3ตัวนี้ แต่ปัจจุบันนี้ดาบดำตกรอบไปแล้วนะครับก็ยังเหลือเพชรอ่าวไทยกับปราบพิภพ ที่ยัง ต้องขับเคี่ยวกันต่อไปนะครับ ส่วนมวยตัวอื่นๆในรอบนี้ถือว่ากระดูกการผ่านมวยชื่อเสียงมวยนี่สู้ ไม่ได้นะครับ ฉลามเสือกับเพชรอ่าวไทยนี่จริงๆแล้วเป็นมวยบ้านเดียวกันเลยนะครับ เกิดที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันนี้เพชรอ่าวไทยยังคงซ้อมอยู่ที่ท่าศาลานะครับ ในขณะที่ฉลามเสือนี่มาซ้อมอยู่กรุงเทพมาซ้อมอยู่ที่ค่ายส.โชคมีชัยย่านบางกะปินะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับศักดิ์ศรีความเป็นรุ่นพี่ ในบ้านเกิดบ้านเดียวกันนี่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ชกมวยด้วยกันด้วย เชื่อว่าทาง ความศักดิ์ศรีความเป็นมวยรุ่นพี่นะครับตรงนี้เพชรอ่าวไทยมีอยู่แน่นอนครับฉลามเสือนั้นมวยรุ่นน้องนิดๆนะครับแต่ยังไงโดยบารมีนะครับโดยบารมี ความเป็นรุ่นน้องนี่ก็ต้อง ดูจะด้อยกว่าเพชรอ่าวไทยอยู่นะครับในเรื่องของหัวใจเรื่องของ ศักดิ์ศรีนะครับ โดยเฉพาะเพชรอ่าวไทยนี่เป็นมวยสูงยาว ฟอร์มก็ไม่ธรรมดานะครับต่อยระดับมีเกรดในเมืองกรุงแล้ว มวยปล้ำในเบียดปล้ำในแข็งแรงครับเสียบแทงแหลม และทรงมวยแบบเพชรอ่าวไทยนี่เชียร์มาง่ายนะครับ ในขณะที่ฉลามเสือนั้นเป็นมวยดุดันเหมือนกันนะครับ อดีตดีกรีนี่แชมป์รอบไทยประกัน แต่อย่างว่าครับอย่างที่บอกนะครับว่ามวยบ้านเดียวกัน มีสิทธิ์ที่จะปลอดศักดิ์ศรีมวยรุ่นพี่อย่างเพชรอ่าวไทยนะครับ แล้วก็อาวุธมวยของฉลามเสือนี่ประเภทดุดันนะครับนอกศาสตร์ในเสียบ แต่วันนี้ดูแล้วไม่ได้เปรียบทางเพชรอ่าวไทยนะครับ เพราะนั้นคู่นี้ เราก็ชี้ไปที่เพชรอ่าวไทยแน่นอนครับมวยต่อนะครับต่อระดับ 19-54 อาจจะมี 11-8 นะครับแต่ก็แนะนำให้ต่อ ดูแล้วยังไงก็ได้เปรียบครับ ไม่ถึงกับเด็ดนะครับแต่เป็นมวยน่าเล่นน่าต่อครับเพชรอ่าวไทยนะครับ ร้อง 19 ไปก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยขยับ 54 ถ้าไม่ติดจริงๆก็ขยับ 11-8 ครับ อยู่เพชรอ่าวไทยครับน่าเล่น ส่วนคู่ที่2ครับมวยรอบปูนเสือเหมือนกัน121 ปอนด์ ปราบพิภพเอราวัณนะครับเจอกับฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์หรือว่ากบภูเขาครูต้อมเมืองบัวขาวนะครับ ปราบพิภพมาชั่งแรกนะครับ 121.2 ชั่ง2นี่เหลือ 121.1 ครับก็1ติดอยู่1ขีดสุดท้ายนะครับก็ไม่ยากครับวิ่งอยู่แป๊บเดียว ส่วนฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ครับชั่งแรก 121.4 นะครับชั่ง2 121.1 ก็ลดไม่ยากเหมือนกันนะครับลดสบายๆทั้งคู่ ความสูงใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าความสูงนี่วัดได้168เซนติเมตรเท่ากัน แต่มองโดยภาพรวมแล้วปราบพิภพดูจะบึกบึนกว่านะครับกล้ามเนื้อชัดเจนกว่า สภาพร่างกายก็ดูน่าจะดีกว่านะครับ ปราบพิภพนี่ซ้อมอยู่ที่ ค่ายเอราวัณอำเภอยะลานะครับ จังหวัดยะลาครับขอทานโทษ ส่วน ฟ้าสยาม เคยซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับแต่ปัจจุบันนี้กลับไปซ้อมที่ค่ายเดิมค่ายสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับ โดยมีพระอาจารย์เทรนเนอร์ใหญ่หัวหน้าคณะก็คือไทยแลนด์ปิ่นชัย ซ้อมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ปราบพิภพนี่มวยพื้นมวยนี่ถือว่าฝีมือจัดนะครับแล้วก็เก๋าอย่างที่เรียนได้ทราบตั้งแต่คู่แรกนะครับว่าในรอบนี้ก็มี ฟ้าสยาม มีปราบพิภพนะครับ มีเพชรอ่าวไทย แล้วก็มีดาบดำนะครับที่เก๋ากว่าคนอื่นเขา ปราบพิภพนี่ในรอบนี้เป็นคนเดียวนะครับที่ไม่แพ้ใครเลยชนะรวดทุกไฟครับ และที่ฮือฮาก็คือการชนะน็อก เพชรอ่าวไทยนะครับในการเจอกันรอบแรก ก็ถือว่าไฟนั้นแหละครับฮือฮามากจะแพ้อยู่แล้วนะครับจะเสร็จอยู่แล้ว งัดศอกงัดหมัดมาน็อกเพชรอ่าวไทยอย่างลือลั่นเลยครับแล้วจากนั้นก็ชนะมาเรื่อยๆโดยเฉพาะไฟล่าสุดนี่ก็ชนะดาบดำปตท.ทองทวีนะครับ ตัวเต็งอีกรายหนึ่งแพ้คะแนนตกรอบไปเป็นการโชว์ฟอร์มที่แจ่มนะครับของปราบพิภพในไฟล่าสุดครับ มวยฝีมือดีนะครับ พื้นมวยดีอยู่แล้วซ้ายแม่น เหลี่ยมเชิงหายห่วงครับอาวุธหลากหลายมีหมัดศอกเฉียบขาดครับฉวยจังหวะเหมาะๆนี่นับน็อกได้เลยเหมือนอย่างครั้งที่น็อกเพชรอ่าวไทยนั่นแหละครับ ในขณะที่ฟ้าสยาม มวย101นะครับรายนี้กระดูกต่างจังหวัดนี่หายห่วงนะครับเป็นมวยประเภทพระเอกภูธร แต่ในกรุงนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ ไฟนี้ยิ่งไฟนี้กลับไปซ้อมกับไทยแลนด์ ดูแล้วมันเหมือนกับว่าค่ายที่เชียงใหม่นั้นการบำรุงการดูแลรวมทั้งหน้าเสือความเชื่อถือนะครับ ยังสู้พีเคแสนชัยมวยไทยยิมไม่ได้ กลับไปซ้อมกับไทยแลนด์แล้วดูว่าความเชื่อถือตกลงไปนะครับ ฟอร์มหลังๆก็ที่ชกเอาไว้ก็ไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่นะครับชนะได้ก็จริงครับแต่ชนะไม่สวย พื้นมวยของฟ้าสยามลูกกบภูเขานี่เป็นมวยซ้ายดุดันนะครับอาวุธออกหนักแรงแต่วันนี้ดูแล้วหาจุดที่ได้เปรียบ คู่ชกคือปราบพิภพไม่มีนะครับ รูปร่างก็พอๆกัน ยิ่งถ้ารูปร่างพอกันแบบนี้นะครับดูแล้วปราบพิภพน่าจะกินแหละครับ แต่ก็ถือว่าไม่ห่างนะครับคู่นี้ถ้าเบียดชนะก็เบียดเบียด ก็ให้ปราบพิภพครับ ไม่ถึงกับเด็ดไม่ถึงกับน่าเล่นนะครับแต่ก็ อยู่ปราบพิภพนะครับยังไงก็แนะนำให้เล่นปราบพิภพ นะครับคู่นี้ เล่นตามเชิงครับแต่ก็อยู่ปราบพิภพต่อไม่แพงนะครับ ประมาณร้องเสมอไปก่อนก็ได้ แล้วก็ไม่ติดก็ขยับสัก19นะครับ 19-54 ก็ประมาณนี้ อยู่ปราบพิภพนะครับเล่นตามเชิง มาคู่ที่3ครับรองคู่เอก กำชัยพอหลักบุญนะครับเจอกับกาก้าแปะมีนบุรี พิกัด128ปอนด์ครับ ทั้งคู่มาขาดด้วยกันนะครับ โดยกำชัยนั้นขึ้นชั่ง 127.8 ขาดไปนิดหน่อยครับขาดไป2ขีด ส่วนกาก้านี่สิครับ รูปร่างเล็กกว่าเห็นชัดนะครับ แล้วน้ำหนักก็มาน้อยอีกต่างหาก มาแค่ 126.9 นะครับน้ำหนักขาดเยอะเลยครับ ขาดไปปอนด์กว่า1ปอนด์1ขีดนะครับ แน่นอนครับกำชัยรูปร่างสูงเพรียว 175 เซนติเมตรครับ ส่วนกาก้า 165 เซนติเมตรส่วนสูงนั้นต่างกัน 10 เซน นะครับแล้วก็ จะว่ากาก้าหนาเตะตันหนาตึกก็ไม่ใช่นะครับกาก้าก็รูปทรงสันทัด รูปร่างก็ถือว่าเสียเปรียบทางกำชัยแน่นอนนะครับ กำชัยมวยอุบลครับ สไตล์ขุนเข่ายาวโย่งเดินคว้าเสียบแทงแข็งแรงนะครับตามสไตล์ ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับแต่อาศัยได้เปรียบรูปร่างสีเสื้อ เพราะซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยมวยไทยยิม ทรงมวยก็ลักษณะนี้ก็เชียร์มาง่ายอยู่แล้วครับ ฟอร์มช่วงหลังนี่ก็ถือว่าสดนะครับทาง กำชัย 7-8 ไฟหลัง แพ้ให้กับนาวาเอกสิทธิเชฟบุญธรรมที่อ้อมน้อยหนเดียวครับ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยถนัดต่อยกลางวันเท่าไหร่นะครับสำหรับ กำชัย เพราะว่าที่แพ้นาวาเอกนี่ก็แพ้ที่อ้อมน้อยนะครับต่อยกลางวัน ในขณะที่กาก้านะครับมวยกัมพูชามาโตในไทยชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ใช้ชื่อว่าทมินดำอวันเชิดนะครับ ก็ ถือว่าเป็นมวยเด็กระดับแนวหน้านะครับในยุคที่ยังเดินสายโอ้โหกระดูกนี่เป็น100 ถึง 150 ไฟนะครับน่าจะประมาณ150ไฟครับชกมา กระดูกนี่หายห่วงอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ยังดังไม่ทะลุใน ระดับ ในปัจจุบันนี้นะครับก็ถือว่าอาศัยชกบ้างหยุดบ้างเพราะว่าขยันแอบเดินสายไปต่อยที่กัมพูชาบ้านเกิดบ่อยๆเห็นว่าล่าสุดนะครับไปต่อยที่กัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาหลังโควิดเนี่ยนะครับที่กัมพูชาก็มีมวยต่อย ก็ชกมา10ไฟแพ้หนเดียวนะครับกาก้า วันนี้ถึงจะดูว่ารูปร่างเป็นรองนะครับ รูปร่างเป็นรองดูทรงมวยเป็นรองสีเสื้อก็เป็นรองนะครับเพราะว่ากาก้านี่แกก็ซ้อมอยู่กับแปะมีนบุรีนะครับที่รามอินทรา ก็ไม่เท่าไหร่ครับในเรื่องของสีเสื้อ นะครับถึงแม้ว่าแปะมีนบุรีจะเป็นทีมงาน บ้านพลเมืองดีก็ตามนะครับแต่ดูแล้วก็ในเรื่องความเชื่อถือตัวเงินตัวเชียร์ ยังไงก็สู้ทาง PK แสนชัยเขาไม่ได้ แต่เรามองว่าไม่ใสนะครับหลายคนนั้น มองกำชัยว่าใสถึงขนาดให้ต่อตั้ง 7-4 นะครับต่อแพงที่สุดในรายการ แต่เราดูว่ามีโอกาสแพ้ได้นะครับเพราะว่า กำชัยนั้นเป็นมวยประเภทโย่งเย่งนะครับ จุดหลวมจุดรั่วเยอะแล้วกาก้าก็เป็นมวยฉวยจังหวะเก่งเป็นมวยฉลาดนะครับเหลี่ยมดีแล้วก็อาวุธหนักใช้ได้ถึงจะตัวเล็กนะครับถึงจะตัวเล็กแต่ก็อันตรายเพราะฉะนั้นคู่นี้ในสายตาเราไม่ถึงกับใสนะครับ ยังไงก็ให้อยู่กำชัยครับเล่นกำชัยแต่ให้เล่นน้อยๆนะครับคือคู่นี้เป็นคู่ที่อันตรายที่สุด มองว่า มีโอกาสแพ้มากที่สุดนะครับว่าอย่างนั้นเถอะถึงจะให้เล่นกำชัยก็ตามนะครับ แต่ให้เล่นแบบ safe นะครับเล่นแบบระมัดระวัง คู่นี้มีพลิกได้นะครับในสายตาทีมงานมวยตู้ มาคู่เอกนะครับเราให้ทีเด็ดที่มหามงคลววังพรมนะครับในการเจอกับก้องเกียรติทอพลัง49พิกัด129ปอนด์ มหามงคลนั้นมาชั่งแรกก็ขาดนะครับมา 128.6 ขาดไป4ขีด ส่วนก้องเกียรติครับขาดเหมือนกันนะครับ 128.8 ขาด2ขีด มวยคู่นี้เคยชกกันมาหนหนึ่งแล้วนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่25ตุลาคมที่เวทีอตก3ตู้อมรินทร์นะครับชกกันตอนหัวค่ำช่วงดึกนะครับ สักประมาณ2ทุ่ม คู่นี้มหามงคลเอาชนะคะแนนไปแบบเฉียดฉิวนะครับพิกัดชกวันนั้น129ปอนด์มาแก้มือกันใหม่วันนี้129ปอนด์เหมือนกัน แต่มาขาดทั้งคู่นะครับ รูปร่างนั้นมหามงคล รูปร่างได้เปรียบนะครับ สูงกว่า ประมาณสัก4เซนนะครับ4เซน5เซน เพราะว่ามหามงคลนั้นประมาณ174หรือว่า175นะครับในขณะที่ก้องเกียรติ170ถ้วน รูปร่างได้เปรียบกว่านะครับมหามงคล แล้วก็ยังได้เปรียบในเรื่องของความหนุ่มความสดนะครับ มหามงคลนี่มวยฝีมือครับมวยฝีมือจัดจ้านใช้ได้นะครับ ทรงมวยดีพื้นมวยดี ทำท่าจะดังมานานแล้วครับแต่ดังไม่ทะลุสักทีเพราะว่าหัวจิตหัวใจยังดูป๊อดๆนะครับบางครั้งเจอมวยเก๋ากว่าแล้วก็ ดูจะ เกรงรัศมีเขานะครับไม่ค่อยกล้าเตะกล้าต่อยเต็มทรงพอโดนเบียดโดน ตีหน้ายักษ์เข้าใส่ก็มีถอดใจได้เหมือนกัน แต่หลังๆดูดีขึ้นนะครับ และโดยเฉพาะตั้งแต่ไปซ้อมกับพ่อก็คือมงคลเดชสิทธิเทพิทักษ์นะครับ นี่เป็นพ่อของมหามงคล แล้วก็ซ้อมเป็นครูมวยอยู่ที่ค่ายชาญชัยมวยไทยยิมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ดึงเอามหามงคลววังพรหมที่แต่เดิมนั้นซ้อมอยู่กับบุญล้อมมหาชัยที่ไร่ขิงนครปฐมนะครับเอาไปซ้อมที่แม่ฮ่องสอนด้วย ก็ดูว่าเด็กเก่งขึ้นนะครับสู้ขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่าง 3-4 ไฟต์หลังนี้ชนะตลอดนะมหามงคล รวมถึงชนะก้องเกียรติด้วย วันนี้ก็ดูเนื้อตัวมาดีนะครับ ในขณะที่ก้องเกียรตินะครับแชมป์ปูนเสือ หลายคนรู้จักกันดีนะครับมวยดังคนหนึ่ง แต่พอหลังจากได้แชมป์ปูนเสือแล้วก็ไปไม่ถึงไหนนะครับ ก็แพ้บ่อยจน ระยะหนึ่งนะครับหายไปเหมือนกับว่าจะเลิกมวย แต่อยู่ๆก็กลับมาใหม่นะครับมาซ้อมอยู่ค่ายทีเด็ด99สะพานควาย มาซ้อมอยู่ค่ายใหญ่นะครับแล้วก็ดูว่าช่วงนั้นฟอร์มฮอตขึ้นมาอีกครั้งชนะติดต่อกันหลายครั้งครับ แต่พอมาช่วงนี้ก็ดูว่าจะ drop ลงมาอีกแล้วครับมีแพ้บ่อยขึ้น สภาพร่างกายก็ดูจะถดถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นมวยเก๋าครับเตะขาต่อยหมัดปล้ำในได้หมดแล้วครับหัวใจเกินร้อยแต่ร่างกายนี่สิครับอย่างที่บอกครับว่า ถอยไปเรื่อยๆวันนี้มาเจอ มหามงคลนะครับเคยแพ้มาแล้วหนหนึ่ง นะครับวันนี้ถ้าขู่ไม่อยู่นะครับ ถ้ายังบทเบียดไปแล้วยังรุ่นน้องไม่กลัววันนี้ก้องเกียรติก็ลำบากนะครับแล้วดูว่าวันนี้ต่อยออกตู้ใหญ่ด้วยนะครับมหามงคลนี่รอวันนี้มานาน เคยมาต่อยช่อง7อยู่หนหนึ่งครับนานหลายเป็นปีแล้วครับก็ไม่ work นะครับแต่ตอนนี้ครับทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วนะครับมหามงคลดีขึ้นสดขึ้นเก่งขึ้น สู้ขึ้น วันนี้น่าจะเป็นทีเด็ดนะครับ ราคาแค่เบียดเบียดนะครับ เรทเปิดแค่เสมอไหนเสมอกันก็แจ่มเลยครับราคาแบบนี้ ขึ้นมาก็ร้องเสมอ มหามงคลนะครับแต่ถ้าไม่มีใครจับก็ค่อยขยับต่อสักนิดหน่อยก็19ก็ได้นะครับไม่น่าจะเกินนี้นะครับเผลอๆร้องเสมอก็ติดแล้ว หรือถ้าเผลอๆมีคนร้องเสมอก็เกียรติมาก็ยิ่งดีนะครับ อาจจะร้องหาราคารองมหามงคลซะด้วยนะครับเอาเป็นว่าราคาเบียดๆนะครับก็ให้จับที่มหามงคลเป็นทีเด็ดแล้วกัน ทวนอีกครั้งครับรายการมวยตู้วันนี้นะครับ3คู่แรกนี่ให้อยู่มวยต่อนะครับ เพชรเอาไทยหน้าเล่นครับ 19-54 นะครับไม่เกิน 11-8 ส่วนปราบพิภพก็ 19-54 นะครับนี่ก็รองลงมา ถือว่า เพชรเอาไทยนั้นน่าเล่น ส่วนปราบพิภพนั้นเล่นตามเชิงนะครับเล่นได้ ส่วนกำชัยนะครับราคาต่อแพงนี่กลับอันตรายครับ ต่อประหยัดประหยัดหน่อยแล้วกัน safe หน่อยครับกำชัย แล้วก็มาทุ่มทีเด็ดที่มหามงคลนะครับ ราคายันยัน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับวันนี้เล่นมวยตู้ช่อง7สีมีกำไรทุกคนสวัสดีครับ